ผมคิดว่าประเด็นที่ ต้องไม่ลืมเนี่ยนะครับว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์ปรีดี พยายามจะบอกเราเนี่ย ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ถูกเรียก เป็น คำ วิสามานเป็นที่เราเรียกว่าเป็นคำ คำเฉพาะเจาะจงนะฮะ ที่ ที่เราใช้กันว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น ก็เป็นอะไรที่ถูกทอนให้มันไม่มีความรู้สึกอะไร นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองคำที่ใช้กันอยู่ก็คือว่าการปฏิวัติสยาม นะครับซึ่งอาจารย์ปรีดีก็บอกว่า จริงๆแล้วคำว่าปฏิวัติมันก็ไม่มีหมายอะไรเพราะว่า รูปคำของมันเองนั้นเนี่ย มันแปลว่าการหมุนกลับนะการเปลี่ยนกลับ ดังนั้นถ้าจะให้มันมีความหมาย ตรงตาม ความตั้งใจของคณะราษฎรนั้นเนี่ย ก็ควรจะใช้คำว่าการอภิวัตนะฮะการอภิวัตสยามเพราะคำว่าการอภิวัตนั้นแปลว่าการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า มันเปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไร แล้วมันดีกว่ายังไงนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยสำคัญ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ปรีดีพยายามทำนั้น มันมีสองอย่างประกอบกันนะครับ ก็คือ ความพยายามที่จะแก้ปัญหา ในปัจจุบันขณะนั้นนะครับ กับการ หาทิศทางที่จะมุ่งไปสู่อนาคต ที่ในทัศนะของอาจารย์ปรีดีและคณะราษฎรนั้นคิดว่าเป็น แนวทางที่ถูกต้องเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ การใช้คำว่า อภิวัตเนี่ย มันจึงมีสองอย่างที่ที่ซ้อนกันอยู่ก็คือตอนนั้นเนี่ย ปัญหาของสังคมไทยเป็นยังไง นะและเรามุ่งที่จะไปสู่สังคมแบบไหน ถ้าเราดูเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นเค้าโครงเศรษฐกิจหรือสมุดปกเหลืองเนี่ย ซึ่งเป็น ภาพสะท้อน ของ หลักหกประการของคณะราษฎรเนี่ย นั่นก็คือการทำนุความบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรนั้นเนี่ย ก็เห็นชัดนะว่ามีความพยายามที่จะแก้สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรก ก็คือเรื่องประสิทธิภาพของการผลิต นะครับก็คือทำอย่างไร นะครับให้การผลิตซึ่งตอนนั้นส่วนใหญ่ก็คือ สังคมเราเป็นสังคมชาวนาการผลิตสำคัญก็คือสังคมเกษตรใช่ไหมฮะ กับอันที่สองก็คือว่าเราต้องการที่จะให้เศรษฐกิจนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่แต่เฉพาะกับการเกษตรแต่เราต้องการให้มันไปในทางอุตสาหกรรมด้วยเพราะมันจะช่วยแก้ปัญหาการว่างงานการ มีชีวิตที่ไม่มั่นคง นั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็จะเห็นได้ว่าข้อเสนอในการยกระดับของไอ้ เกษตรนั้นก็คือการปฏิรูปที่ดิน เหตุผลก็คือต้องการที่จะใช้เทคโนโลยีทันสมัยเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของการ ทำนานะครับ แล้วก็อันที่อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำอุตสาหกรรม นะการค้าอะไรเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยปัญหามันอยู่ที่การที่ ทุนทั้งหลายเนี่ยมันถูกครอบงำ โดยถ้าไม่ใช่ คนต่างชาติ ก็ถูกครอบงำโดยเจ้านายขุนนางตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือเรื่องของ ทุนใหญ่อย่างเช่น ปูนซีเมนต์สยามอะไรนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็คือเส้นที่ เส้นทางที่ การอภิวัตเนี่ยมุ่งมุ่งที่จะไปนะครับ การที่พยายามจะแก้ไขปัญหานี้เนี่ย ทำไมถึงบอกว่ามันสะท้อนปรากฏการณ์สะท้อนบริบทของสังคมตอนนั้นก็คงต้องบอกนี้ว่า จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะเกิด การ อภิวัตเนี่ยนะครับหรืออาจจะเรียกว่าสองสี่เจ็ดห้าก็ได้แต่จริงๆถ้าเป็นรสมันก็คือรสหนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีการ พยายาม ที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาก่อนนั่นก็คือ กรณีกบฏรสหนึ่งร้อยสามสิบนะครับที่เราเรียกว่ากบฏยังเติกหรือว่า กบฏ กบฏยังเติกหรือกบฏเก๊กเหม่งนะฮะ ซึ่งซึ่งหัวหน้าขบฏเนี่ยก็ยัง ร้อยเอกเหลงศรีจันทร์เนี่ย นะท่านก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าชีวิตของคนส่วนใหญ่ คือชาวนานั้นมันไม่มีความมั่นคงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำกับฝน ถ้าพอมันก็ดีไปถ้าไม่พอมันก็ ลำบากเพราะฉะนั้นแล้ง นะฝนแล้งก็ไม่ดีนะ น้ำท่วมก็ไม่ดี นะครับปัญหาก็นี้ก็คือ ทำยังไงจะแก้ไอ้เรื่องความไม่มั่นคงในชีวิตเนี่ยได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโจรนะคนไทยเนี่ยก็ภัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือโจรปล้น อันนี้มันก็กลายมาเป็นไอ้ไอ้คล้ายๆว่า โจทย์นะของคณะราษฎรว่าทำไงให้เศรษฐกิจดีแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ทีนี้ เรื่องของ การทำนุบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรถ้าพูดง่ายๆคือหลัก เศรษฐกิจนั้นเนี่ย มันก็จะมี สองเรื่องเนี่ยที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกแล้วก็คือว่าทำไงให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นในการผลิตนะครับกับทำยังไงให้มันมีแบ่งปันมีการแบ่งปันผลผลิตเนี่ยให้ยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมเกษตรเนี่ยการแบ่งปัน ผลได้จากการเกษตรที่สำคัญก็คือการแบ่งปัน ระหว่างเจ้าของที่ดินนะครับกับชาวนา ทีนี้เรื่องนี้ก็เถียงกันมามากเนื่องจากว่า จริงๆแล้ว มีการเถียงกันว่าที่ดินดีๆมันเป็นของใครนะก็โดยสรุปก็คือว่าพวกเจ้านายขุนนางเป็นเจ้าของที่ดินดีๆมีการเถียงกันว่า งานของ คาร์ลซีซิมเมอร์แมนที่มา มาสำรวจนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า ชาวนาไร้ที่ดินของเรามันมีมากมายขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรื่องเรื่องการจะ พยายามที่จะแบ่งปันให้ยุติธรรมเนี่ยมันก็เลยไปโยงกับเรื่องของการเมือง นะฮะนั่นก็คือทำอย่างไรเนี่ยที่จะทำให้ชาวนาได้เป็น เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน ซึ่งในเข้าโครงเศรษฐกิจก็คือว่า พูดง่ายๆคือรัฐบาลจะซื้อที่ดิน นะครับด้วยการ จ่ายพันธบัตรหรืออะไรเนี่ยแล้วก็มากระจายให้ชาวนาเพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับมาทำให้ผลผลิตมันดีขึ้นแต่ว่ากระบวนการที่จะ โยกย้ายกรรมสิทธิ์จาก เจ้าของที่ดินรายใหญ่คือเจ้าขุนนาง ไปสู่รัฐบาลและเพื่อที่จะไปสู่ ชาวนาเพื่อความมั่นคงของชาวนานั้นเนี่ย มันกลายเป็นการเมือง ใหญ่ที่สุด แล้วทำให้ เกิดความขัดแย้ง ซึ่งเรื่องนี้ก็ชัดเจนที่ว่า เจ้านาย อย่างพระปกเกล้านั้น ท่านก็ขึ้นมา วิพากษ์วิจารณ์นะครับที่เราเรียกว่าสมุดปกขาวนะครับ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือหาว่าไอ้สมุดปกเหลืองหรือเค้าโครงเศรษฐกิจนั้นแท้ที่จริงแล้วก็ลอกออกมาลอกมาจาก ของพรรคบอลเชวิก ของรัสเซียนั่นเอง นะครับผลที่ที่เกิดขึ้นก็คือความขัดแย้ง ที่ นะ ที่ทำให้ ในที่สุดนำไปสู่ ความพ่ายแพ้ของ ของคณะราษฎรเองนะในประเด็นเรื่องของเค้าโครงเศรษฐกิจไอ้ความเชื่อที่อาจารย์อนุสรณ์ พูดว่ามันเป็นลัทธิโซลิดาริซึม หรือว่าสังคมนิยมแบบเสรีนั้นเนี่ยมันก็เลย ถูกทำลายไปนะครับ นั้นผมผมคิดว่า เมื่อเมื่อมันเกิด การ ล้มแนวความคิดสังคมนิยมเสรีอันนี้ไปแล้วเนี่ย คำถามก็คือว่า ทำอย่างไรนะครับ ฐานะของประชาชนเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ ในเมื่อนโยบายปฏิรูปที่ดินเนี่ยมัน มันมันล้มเหลวนะมันพ่ายแพ้ ก็แปลว่ามองในแง่การเมืองก็คือว่า ขบวนการ คณะราษฎรเนี่ย ไม่สามารถที่จะหาแนวร่วม จาก ชนชั้น ชาวนาได้ นะถ้าจะสู้กับระบอบเดิม มันจะต้องทำยังไงในที่สุดก็ไปสู่แนวคิดของจอมพลป.ในเรื่องของการที่พยายาม เมื่อ อาศัยความ สนับสนุนจากชาวนาไม่ได้ก็ไปใช้ กลไกอำนาจรัฐ นะครับนั่นก็คือระบบราชการทหารอะไรพวกนี้นะครับ มาสนับสนุนผลที่เกิดขึ้น นะครับก็คือการก่อตัวของลัทธิขวาจัดนะครับ ร่วมกับ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของการเมืองระดับโลกนั่นก็คือการเกิดขึ้น ของแนวความคิดฟาสซิสต์ นะฮะ ฉะนั้นการที่จะทำให้ประเทศ เป็นประเทศของประชาชนมันก็สร้าง concept เรื่องชาติขึ้นมานะฮะความมั่นคงของชาติก็คือความมั่นคงของประชาชนโดยเฉพาะยิ่งชาวไร่ชาวนาอะไรเนี่ย ก็มีการนำเอาเรื่องชาตินิยมนำเอาเรื่องสหกรณ์นะครับ มามาใช้กันนะ ในตอนนั้นเองที่ทำให้จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย เติบโตขึ้นมา แล้วก็มองไปที่ประเทศที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับก็คือประเทศที่ เป็นเผด็จการขวาจัดอย่างเยอรมนีอย่าง ญี่ปุ่นนะครับจอมพลป.ก็ <coughs> ต้องต้อง ใช้คำอาจารย์สุรักษ์ก็บอกว่าสมาทานให้ลัทธิ ชาตินิยมฟาสซิสต์อันเนี้ยเข้ามาตอนนี้มันก็เกิดเป็นเศรษฐกิจชาตินิยมนะครับ เกิดรัฐวิสาหกิจในทางอุตสาหกรรมการค้า นะแล้วก็เกิดสหกรณ์ที่จัดตั้งโดยโดยภาครัฐนะฮะขึ้นมา และนี้ก็ก็คือความพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ประชาชนด้วยการนำ concept เรื่องชาติเข้ามาใช้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คงไม่ได้ใช้เรื่องนี้แต่นี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยการสิ้นสุดของ ระบอบ เผด็จการฟาสซิสต์ ไปพร้อมๆกับการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยผลที่เกิดขึ้น ก็คือการที่ <coughs> ระบบทุนนิยมเสรีภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกานะด้วยอาการอาศัยกลไก ระดับโลกของธนาคารโลกเข้ามานะ ใช้วิธีการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ตรงข้าม กับสังคมนิยมของ คณะราษฎรอาจารย์ปรีดีโดยเฉพาะ และก็ตรงข้ามกับแนวความคิดชาตินิยมของจอมพลป.นั่นก็คือการสร้างระบบทุนนิยมเสรีขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดก็คือการทำลาย กลไกการปกป้องตัวเอง ทำลาย เอ่อเครื่องมือสร้าง ความมั่นคง นะของบรรดา คนงานต่างๆแต่สังเกตได้ว่า เมื่อจอมพลสฤษดิ์ขึ้นมา มีอำนาจนั้นสิ่งที่จอมพลสฤษดิ์ทำก็คือการยกเลิก กฎหมาย แรงงาน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่ง จอมพลป.พิบูลสงครามนั้นเป็นคนสนับสนุนให้ออก นะครับ เมื่อเมื่อล้ม กฎหมายแรงงานก็หมายถึงว่ามันล้มสหภาพแรงงานไปด้วย เพราะสหภาพแรงงานเป็นกลไกการปกป้อง สิทธิประโยชน์และความมั่นคงของคนงาน เมื่อเมื่อถูกล้มไปถามว่าทำไมต้องล้มถ้าดูประกาศคณะปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์ฉบับที่สิบเก้า จอมพลสฤษดิ์ก็บอกชัดนะครับว่า ต้องเลิกกฎหมายแรงงาน และสหภาพแรงงาน เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเป็นอุปสรรคต่อการสร้าง เศรษฐกิจนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ให้ กฎหมายที่ประกันความมั่นคงและรายได้ของคนงานนั้นเป็นอุปสรรคต่อการลงทุน นะครับพูดง่ายๆก็คือทำให้แรงงานนั้นไร้เครื่องมือในการปกป้องทำให้แรงงานกลายเป็นสินค้าราคาถูกนะซึ่งตอนนั้นก็ใช้อันนี้เป็นเครื่องมือในการ ดึงดูดการลงทุนเพราะฉะนั้นจะเห็นนะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย <coughs> การพยายามที่จะสร้างรัฐสมัยใหม่ที่นำโดยคณะราษฎร ให้มันพ้นไปจากรัฐแบบจารีตนั้นเนี่ยมันเริ่มจากระบบสังคมนิยม ในช่วงอาจารย์ปรีดีนะครับแล้ว อาจจะบอกว่าเป็นทางซ้ายแล้วก็ย้ายมาทางขวานะเป็นชาตินิยมแบบจอมพลป.นะครับ แต่พอมาถึงสิ้นสุดสงครามจริงๆเนี่ยมันก็กลายมาเป็นทุนนิยมเสรี นะฮะพอเป็นทุนนิยมเสรีปั๊บเนี่ย อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เป็นเศรษฐกิจ ที่ ทำให้แรงงานนั้น นะ ไร้เครื่องมือในการ ปกป้อง ตัวเองนะครับในการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับตัวเอง ทีนี้ แน่นอนครับการ การพยายามทำให้แรงงานนั้นอ่อนแอนะครับหรือ ไร้ เครื่องมือในการปกป้องเราเห็นได้บ่อยๆคนที่เติบโตมา พร้อมๆกับขบวนการแรงงานนะครับผมเชื่อว่าหลายคนบอกว่า ติดตามติดตามรายการนี้อยู่เหมือนกันก็คงจะเป็นพยานได้นะครับว่าในช่วงแรกๆของการพัฒนาอุตสาหกรรมผมเป็นนักเรียน ทุกเช้าเนี่ยแถวไอ้ ริมคลองสาทรซึ่งปัจจุบันนี่เราเรียกว่าตรงสะพานตากสินเนี่ย มันจะมีพวกกรรมกรเนี่ยถือม้านั่ง ตัวเล็กๆนะเหมือนสมัยก่อนเราไปกิน ตามหาบเล่อะไรเงี้ยนะเอาผ้าขม่าพาดไหล่เข้ามา แล้วก็มานั่งรอ แล้วสายๆมันจะมีคนมาบอกเอาสิบคนนะเอายี่สิบคนนะครับเขาเรียกระบบเอี่ยวเท่าล้อคือเหมือนกับ คุณไปเกณฑ์คนมาสิบคนแต่ไปชาร์จ คนที่เป็นคนจ้างเท่ากับสิบสองแรงอะไรเงี้ยนะ ก็ก็เป็นระบบในหน้าแรงงานพวกนี้เนี่ยก็จะไปขนถ่ายสินค้าจากเรือใหญ่ลงเรือเล็ก สิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ นะครับก็คือ พวกนี้ขน แล้วเหนื่อยตกน้ำตาย หาเจ้าภาพไม่ได้นะครับหานายจ้างไม่ได้ เพราะไอ้คนที่ติดต่อไปเนี่ย ก็จะบอกว่าตัวไม่ใช่เป็นนายจ้างเป็นนายหน้าหาคนเข้าไป ไอ้เจ้าของเรือก็จะบอกว่าผมไม่ได้เป็นนายจ้าง พวกนี้เนี่ยมานะจากการจ้างของพวกนายหน้า นี่คือปัญหาใหญ่อันเป็นที่มาของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ที่จะทำให้บอกว่าต้องบอกว่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของลูกจ้าง เหมือนเหมือนหลังปี วิกฤตปี สี่สิบ เนี่ยเราจะมีปัญหาที่เราเรียกว่าแรงงานเหมาช่วงนึกออกไหมครับ ไปทำงานใน สถานประกอบการแห่งหนึ่งแต่ไม่ใช่ลูกจ้างของสถานประกอบการแห่งนั้น นะครับได้ผลประโยชน์ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เจ็บป่วยล้มตายก็บอกว่าไม่ใช่จนทั้งต้องมีการแก้ไขปัญหา เรื่องนี้นะครับในการแก้กฎหมายณประเด็นสำคัญก็คือว่า เมื่อมันเกิดปัญหากันอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยนะ มันจึงเป็นที่มาของการเรียกร้องนะให้มีกฎหมายมาคุ้มครองรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างแรกก็คือการเกิดกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ในราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับไอ้กฎหมายพวกนี้ก็จะคุ้มครองเรื่องค่าจ้างชั่วโมงทำงานวันหยุดวันลานะครับว่าจำเป็นจะต้องจำกัดชั่วโมงทำงานทำเลยจากนี้แล้วต้องได้ค่า โอ ที นะทำงานวันหยุดต้องได้ค่าจ้างทำงานในวันหยุดนะต้องลาคลอดได้อะไรต่างๆก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับท้องก็ต้องลาออกไปนะครับ ท้องเนี่ยอย่าง ลูกจ้างขสมกเนี่ย กฎหมายบอกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณทำงาน นะแล้วเกิดท้องขึ้นมา คุณต้องลงจากรถ แล้วลงจากรถนี่คืออะไรก็คือว่าคุณต้องลาออกไปช่วงหนึ่งนะครับ เหตุพูดง่ายๆก็คือคุณต้องออกจากงานเพราะท้อง ซึ่งตอนหลังเนี่ยมันมีการเรียกร้องกันแล้วในที่สุดแล้ว ก็เลยบอกว่าห้ามเลิกจ้างเพราะเพราะมีเอ่อเพราะมีครรภ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเอ่อที่เราเห็นกันชัดเจนเนี่ย ก็คือพอการใช้แรงงาน แบบเอ่อไม่มีการคุ้มครองเนี่ยมันมาถึงจุดหนึ่ง นะครับ ก็มีการเรียกร้อง นะของคนงานต่างๆแล้วก็ ในที่สุดมันก็เกิดการเคลื่อนไหวทั้งคนงานทั้ง เอ็น จี โอ ทางด้านแรงงานทั้งนิสิตนักศึกษานะประชาชนทั่วไป เรียกร้องให้เกิด กฎหมายประกันสังคม นะครับเพราะอะไรปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ กฎหมายแรงงานมันคุ้มครองการเจ็บป่วยการล้มตาย อันเนื่องมาจากการทำงาน แต่ปัญหาใหญ่ๆปัญหาใหญ่ก็คือว่า ถ้าคนงานเนี่ยโดยสารรถ นะฮะโดยสารรถบริษัทแล้วรถคว่ำมันเกิดกรณีที่รถคว่ำนะครับแล้วคนตาย มันไม่มีคนรับผิดชอบในส่วนนี้ นะครับ ตายนอกงานไม่มีการรับผิดชอบใช่ไหมครับ ก็เลยมีการเรียกร้องให้มีการคุ้มครองคนงาน นะครับ ที่เจ็บป่วยล้มตาย นอกงานอันนี้ก็คือที่มาของกฎหมายประกันสังคม แต่พอมาถึงวันนี้ มันมีปัญหาแล้วนะเวลาพูดถึงเรื่องคนงาน และผู้ใช้แรงงานเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงลูกจ้างอย่างเดียวเพราะว่ากฎหมายประกันสังคมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ประกันทั้งสังคม มันประกัน คนที่เป็นลูกจ้างที่มีนายจ้างเป็นหลัก นะครับการมาขยายเป็นคนงานซึ่งเคยทำงานมีลูกจ้างแล้วลาออกจากงาน หรือคนที่เป็นลูกจ้าง ไม่มีนายจ้างนะครับที่เรียกว่ามาตราสามเก้าสี่สิบอะไรเนี่ยมันเพิ่งมาขยายทีหลัง นั้นประเด็นที่สำคัญ นะครับผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญก็คือ ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องของการประกันสังคมตัวอย่างโทษ ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องสวัสดิการ สังคมหรือรัฐสวัสดิการเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็นอันอื่นแต่ว่าผมเข้าใจว่าเราสามารถศึกษาได้จากพัฒนาการ ของกฎหมายประกันสังคม นะว่ามันผ่านการริเริ่มอย่างไรต่อสู้อย่างไรมีอุปสรรคอย่างไรนะฮะเขา ในแง่ของความคิดเนี่ยคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาเขาว่าไงนะฮะคนไม่เห็นด้วยเขาก็จะบอกลักษณะว่าประกันสังคมทำให้พวกนี้ ไม่ไม่ยอมทำงานนะครับกลายเป็นคนที่ขี้เกียจนอนกระดิกเท้ารอเบี้ย นะอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันก็ต้องมีการต่อสู้เพื่อจะล้มล้างหรือ ลบล้างไอ้ไอ้ความเชื่อตรงนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการต่อสู้เพื่อให้มันเกิด เรียกว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะต้องใช้ทั้งการต่อสู้ทั้งเชิงความคิดและพลังของคนที่จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งซึ่งจะ อยากจะบอกก็คือว่าทำไมเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวการต่อสู้เรื่องนี้ผมบอกได้เลยจากประสบการณ์ สี่สิบ กว่าปีในเรื่องของด้านแรงงานเนี่ยไม่เคยมีกฎหมายใดๆ ที่เป็นประโยชน์กับผู้ใช้แรงงาน นะได้ออกมาด้วยการหยิบยื่นของรัฐ เลยนะครับ แม้แต่กฎหมาย ค่าจ้างขั้นต่ำทุกวันนี้ นะรัฐไม่เคยเป็นคน ริเริ่มหรือให้ความคิดว่าปีนี้ค่าจ้างขั้นต่ำควรจะขึ้นเท่าไหร่ ไม่เคยนะครับเพราะฉะนั้นมันเริ่มจากการยื่นข้อเรียกร้องของลูกจ้างการเสนอของลูกจ้างแล้วก็การต่อรองการกดดันของลูกจ้าง นั้นสิ่งที่ที่จะต้องประกอบไปก็คือไป ประกอบกับเรื่องนี้เพื่อให้ได้มาคือหนึ่งการต่อสู้ในทางความคิด สองการต่อสู้ด้วยการรวมพลังกัน นะครับ จะเป็นการรวมพลังเรียกร้องโดยตรงอย่างที่ทำมาหรือกดดันนักการเมืองนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโจทย์สำคัญที่สุดอยู่ที่อะไรไหมครับ อยากจะจบอย่างนี้ครับว่า โจทย์สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ สำหรับการ ต่อสู้อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้เกิดรัฐสวัสดิการ ก็คือการต่อยอด ขยายกฎหมาย ประกันสังคม ให้มันพ้นจากการประกันลูกจ้าง นะกลายมาเป็นการประกันคนในสังคมทั้งหมด เพราะชื่อกฎหมายคือกฎหมายประกันสังคมไม่ใช่กฎหมายประกันลูกจ้างแต่ทุกวันนี้กฎหมายประกันสังคมไม่ได้ ประกัน ทั้งสังคม นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าทำยังไงนะคนทุกทุก เรียกว่าทุกชนชั้นนะชั้นคนชั้นล่างคนชั้นกลางที่จะได้ประโยชน์จากความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นสวัสดิการที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จำเป็นจะต้องรวมตัวกันนะผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นเพราะว่าใน ระบบทุนนิยมปัจจุบันเนี่ย มัน มันพยายามที่จะสร้างความไม่มั่นคงในชีวิต ขึ้นมา เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเนี่ยเราถึง สร้างหลักประกันตัวนี้ขึ้นมาได้นะโดยการขยาย กฎหมายประกันสังคมให้มันมีความหมายนะตามตัวพยัญชนะของมันให้เต็มที่ สุดท้ายอยากจะบอกงี้ครับว่าหลายคนเนี่ย อาจจะบอกว่า เรื่องของการสร้างรัฐสวัสดิการเนี่ยเราพูดมา เมื่อ แปดสิบเก้า ปีที่แล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วมันดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นแค่ความฝัน นะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าที่จริงแล้วการ เ' เรียกร้องอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับการเดินตามหาดวงดาว นะครับ เราอาจจะ เดินไปตามทาง นะครับ อาจจะยังไม่ถึงมัน นะครับแต่ว่าถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปจากจุดเริ่มต้นเมื่อ แปดสิบเก้า ปีที่แล้ว เราจะพบว่า เราเดินมาได้ไกลพอสมควร นะครับ เรามาบนเส้นทางที่ถูกต้อง ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เราเดินเร็วพอไหมกับความเปลี่ยนแปลง นะครับ ปี สองสี่เจ็ดห้า ประเด็น สำคัญอยู่ที่บริบทของสังคมไทยที่เป็นสังคมเกษตร สังคมศักดินา นะครับ แต่โจทย์วันนี้อาจจะต่างไปคือสมัยก่อนอาจจะพูดถึงเรื่องของ การแก้ปัญหาชาวนา นะฮะแต่วันนี้ เราคงไม่ เน้นหนักเรื่องปัญหาชาวนาการปฏิรูปที่ดิน เพราะโจทย์ใหม่ๆมันมี นะครับอย่างเช่น เรื่องของ คนชรานะ คนสูงอายุ เรื่องของผู้หญิงนะครับเรื่องของอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในระบบในในบริบท ในในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สำคัญที่สุดก็คือว่า เราต้องเดินต่อไปข้างหน้านะครับแล้วเดินให้ เร็วทันความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อาจารย์ปรีดีมอบไว้ให้ไม่ใช่ รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่สิ่งที่อาจารย์ปรีดีมอบให้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ให้สอดคล้องกับบริบท ในในช่วงนั้น นะครับย้ำอีกที สมัยอาจารย์ปรีดีอาจจะเป็นสังคมเกษตร โจทย์โจทย์ใหญ่อยู่ที่ชาวนาแต่ว่าสมัยนี้ บริบทมันเปลี่ยนไป เราก็ตอบโจทย์นะร่วมสมัยให้ได้ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ปรีดีคณะราษฎรได้ทิ้ง ให้กับให้ทิ้งไว้กับเราในฐานะที่เป็นอุดมการณ์ในฐานะที่เป็นหลักการไม่ใช่วิธีการครับ ขอบคุณครับ